ฉันไม่รู้เธอแบกรับอะไรไว้มากมาย เหมือนคล้ายคล้ายเธอปวดร้าวที่ข้างใน แต่ฉันรับรู้ถึงความกดดันที่เธอกลั้นน้ำตาเอาไว้ ดูเหมือนเธอไม่ยอมให้ใครมองว่าอ่อนแอ จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมา เธอร้องไห้ มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไปในโลกใบนี้ ใช่ไหม อยากจะลองร้องเลยร้องไห้ ลองออกมา เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย โลกใบนี้วกวน ทุกทุกคนก็เคยร้องไห้ให้หยดน้ำตาสื่อความหมายให้เธออีกที เธอบอกฉันว่าไม่มีใครเข้าใจหรอก กับความช้ำชอกที่ต้องเจอน้ำตาล้นเอ่อ แต่เธอรู้บ้างไหมว่าไม่มีใครที่ไม่เคยน้ำตาล้นเอ่อ แม้จะดูว่าเขาเลิศเลอแค่ไหนก็ตาม จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมา เธอร้องไห้ มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไปในโลกใบนี้ ใช่ไหม อยากจะลองร้องเลยร้องไห้ ลองออกมา เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย โลกใบนี้วกวน ทุกทุกคนก็เคยร้องไห้ให้หยดน้ำตาสื่อความหมายให้เธออีกที เพื่อเธอจะมาฮึดสู้ไหว เธอบอกฉันว่าไม่มีใครเข้าใจหรอก กับความช้ำชอกที่ต้องเจอน้ำตาล้นเอ่อ แต่เธอรู้บ้างไหมว่าไม่มีใครที่ไม่เคยน้ำตาล้นเอ่อ แม้จะดูว่าเขาเลิศเลอแค่ไหนก็ตาม จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมา เธอร้องไห้ มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไปในโลกใบนี้ ใช่ไหม อยากจะลองร้องเลยร้องไห้ลองออกมา เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย โลกใบนี้วกวน ทุกทุกคนก็เคยร้องไห้ ให้หยดน้ำตาสื่อความหมายให้เธออีกที เพื่อเธอจะมาฮึดสู้ไหว เพื่อเธอจะมาฮึดสู้ไหว คนเราอาจรักกัน เพียงได้พบสบตา บางคนอาจรักกัน เพราะต้องใช้เวลา วันหนึ่งนั้นฉันอาจเปลี่ยน เพราะไม่มีอะไรแน่นอนอยากรู้ ว่าเธอจะเป็นเช่นไร วันใดฉันแก่ขึ้นมา วันใดไม่หล่อขึ้นมา อยากจะรู้ เธอจะรักฉันอยู่หรือเปล่า วันใดไม่เก่งขึ้นมา วันหนึ่งฉันเกิดไม่เร้าใจ อยากจะรู้ เธอจะคิดกับฉันเช่นไร แค่เพียงอยากถามเธอ ไม่ได้กลัวจะทิ้งไป แค่เพียงอยากเข้าใจ ว่ารักฉันเป็นอย่างไร วันหนึ่งนั้นฉันอาจเปลี่ยน เพราะไม่มีอะไรแน่นอนอยากรู้ ว่าเธอจะเป็นเช่นไร วันใดฉันแก่ขึ้นมา วันใดไม่หล่อขึ้นมา อยากจะรู้ เธอจะรักฉันอยู่หรือเปล่า วันใดไม่เก่งขึ้นมา วันหนึ่งฉันเกิดไม่เร้าใจ อยากจะรู้ เธอจะคิดกับฉันเช่นไร อยากจะรู้ เธอจะคิดกับฉันเช่นไร บอกกับตัวเองทุกครั้งตั้งแต่วันที่เธอจากไป บอกกับหัวใจว่าฉันต้องรอ เธอบอกจะไปไม่นาน เธอจะกลับมาสานต่อ ฉันก็เฝ้ารอยังมีความหวัง จากวันนั้นฉันก็ไม่ปันใจ เพราะมั่นใจเธอจะกลับมา จนวันเวลาล่วงเลยพ้นผ่าน จนมีเขาเข้ามาในใจ มาดูแลห่วงใยทุกอย่าง ให้ความอ้างว้างหมดในหัวใจ ไม่โทษฉันนะที่ฉันไม่รอเธอ ฉันรอเธอนานเกินไป รอจนหมดใจ ยิ่งรอยิ่งหมดหวัง และเมื่อมีเขาเข้ามาก็ทำให้ใจฉันยิ่งไหวหวั่น เพราะเขาคนนั้น ไม่ทำให้ฉันรอ หากรอแล้วมีความหวัง ฉันคงยังจะรอเรื่อยไป แต่ยิ่งรอไปก็ยิ่งไกลห่าง จนมีเขาเข้ามาในใจ มาดูแลห่วงใยทุกอย่าง ให้ความอ้างว้างหมดในหัวใจ ไม่โทษฉันนะที่ฉันไม่รอเธอ ฉันรอเธอนานเกินไป รอจนหมดใจ ยิ่งรอยิ่งหมดหวัง และเมื่อมีเขาเข้ามาก็ทำให้ใจฉันยิ่งไหวหวั่น เพราะเขาคนนั้น ไม่ทำให้ฉันรอ หากรอแล้วมีความหวัง ฉันคงยังจะรอเรื่อยไป แต่ยิ่งรอไปก็ยิ่งไกลห่าง จนมีเขาเข้ามาในใจ มาดูแลห่วงใยทุกอย่าง ให้ความอ้างว้างหมดในหัวใจ ไม่โทษฉันนะที่ฉันไม่รอเธอ ฉันรอเธอนานเกินไป รอจนหมดใจ ยิ่งรอยิ่งหมดหวัง และเมื่อมีเขาเข้ามาก็ทำให้ใจฉันยิ่งไหวหวั่น เพราะเขาคนนั้น ไม่ทำให้ฉันรอ กลับมาพบกับรายการ รายการอะไรลูก รายการอะไร
ใน รายการอันนี้ครับ
รายการอะไร
แม่
รายการอะไรลูก สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนเร็ว สวัสดีครับ
ไม่ครับ
รายการอะไรครับ รายการอะไร
รายการคู่หู
คู่หู
หู
คู่หู
หู
ดูโว
โอ้
คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวในครั้งพุทธกาลให้ลูกฟัง เป็นเรื่องราวในครั้งพุทธกาลซึ่งเป็นบทเรียนสอนใจให้เห็นว่า ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เราไม่ควรทำอะไรให้เป็นที่รัก เพราะการพลัดพรากจากบุคคลหรือสิ่งของซึ่งเป็นที่รัก มันเป็นความทุกข์ทรมาน เรื่องราวในครั้งพุทธกาลเป็นเรื่องราวของพระอานนท์กับภิกษุณีรูปหนึ่ง พระอานนท์นี่ถือว่าเป็นพระอุปถากของพระพุทธเจ้า เป็นสาวกผู้เลิศด้านความจำ ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะไปแสดงธรรมที่ไหน ต้องกลับมาแสดงธรรมซ้ำให้พระอานนท์ฟังอีกรอบหนึ่ง แล้วพระอานนท์ก็เอาไปบันทึกในพระไตรปิฎก เป็นพระที่รูปหล่อและเลิศด้านความจำ ช่วงนั้นมีภิกษุณี คือหญิงผู้หนึ่ง คือใส่บาตรพระอานนท์แล้วแอบชอบพระอานนท์ทำทุกอย่างเพื่อจะมาอยู่ใกล้ๆพระอานนท์บอกว่าเขาชอบพระอานนท์เขาคิดว่าพระอานนท์เป็นคนดี ได้สัมผัสพระอานนท์แล้วบอกว่าเขาชอบพระอานนท์คิดว่าพระอานนท์เป็นคนดี เลยพยายามประกบติดพระอานนท์ทุกอย่าง พระอานนท์บอกว่าน้องหญิง รู้ได้ไงว่าเราเป็นคนดี เราอาจจะไม่ใช่คนดีอย่างที่น้องหญิงคิดก็ได้ แล้วยอมบวชเป็นภิกษุณีเพื่ออยู่ใกล้พระอานนท์เหมือนเอาน้ำมันมาวางใกล้ๆเพลิง นางก็ปลงไม่ตก พระพุทธเจ้าเลยแสดงธรรมให้ฟังว่าเจ้ารักใคร่อะไรในอานนท์นางบอกรักใคร่ในดวงตา พระพุทธเจ้าบอกดวงตามีเส้นประสาทตาและเนื้ออ่อน สักวันหนึ่งก็ต้องเสื่อมไปเรื่อยๆ รักใคร่ในหูของพระอานนท์ในหูก็มีแต่ขี้หูสกปรก รักใคร่ในโพรงจมูกของพระอานนท์ในจมูกที่โด่งของพระอานนท์ก็มีแต่ขี้จมูกที่สกปรก รักใคร่ในริมฝีปากพระอานนท์ในปากก็มีแต่สิ่งสกปรก พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้นางฟังเป็นเรื่องๆสุดท้ายนางก็ปลงไม่ตก สรุปแล้วการมาบวชเป็นภิกษุณีของนาง คือการเอาน้ำมันมาวางใกล้เพลิง และยิ่งเข้าใกล้นางก็ยิ่งทุกข์ นางเลยประจักษ์ว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เราไม่ควรทำอะไรให้เป็นที่รัก เพราะการพลัดพรากจากบุคคลหรือสิ่งของซึ่งเป็นที่รักเป็นความทุกข์ทรมาน และพระพุทธเจ้ากำลังจะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว พระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าว่าเรามีวิธีต่อสู้ต่อศัตรูเพศอย่างไร พระพุทธเจ้าบอกว่าอานนท์เจ้าแค่โสดาบันเท่านั้น กิเลสของเจ้ายังไม่เบาบาง เจ้าขัดเกลาได้ประมาณ 25% การต่อสู้ต่อศัตรูเพศซึ่งเป็นอสรพิษเป็นศัตรูในการประพฤติพรหมจรรย์ คือการไม่เห็นเลยดีกว่า จำเป็นต้องเห็นอย่าเข้าใกล้ จำเป็นต้องเข้าใกล้ ให้คุยด้วยอาการที่สำรวม นี่ไงครับ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เราไม่ควรทำอะไรให้เป็นที่รัก เพราะการพลัดพรากจากบุคคลหรือสิ่งของซึ่งเป็นที่รัก มันเป็นความทุกข์ทรมาน ครับ จบด้วย3ผลงานเพลงนี้ วันเวลากับความไว้ใจกับชีวิตผู้ชายหนึ่งคน ทุ่มลงไปต้องทุ่มลงไปเท่าไหร่ เพื่อจะมีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นเหมือนดังดวงใจ จะเสียอะไรจะเสียเท่าไหร่ฉันพร้อมจะทำแต่ความเป็นจริงที่เธอให้มาไม่มีค่าอะไรต่อไป ถ้าคนเรามันไม่มีใจให้กัน ได้แต่รอยแผลลึกในใจที่เธอนั้นเป็นคนทำจะไม่มีวันจะต้องมาเจ็บซ้ำๆรอยเก่า นี่หรือคือการตอบแทน ของคนที่รักและหวังดี หรือว่าเป็นวิธีที่เธอคุ้นเคย นี่หรือคือการตอบแทน ของคนที่รักและไว้ใจ น่าขอบใจที่เธอให้บทเรียนนี้ วันเวลากับความไว้ใจไม่มีค่าอะไรอีกเลย ถ้าคนเรามันไม่มีใจให้กัน ได้แต่รอยแผลลึกในใจที่เธอนั้นเป็นคนทำ จะไม่มีวันจะต้องมาเจ็บซ้ำๆรอยเก่า นี่หรือคือการตอบแทน ของคนที่รักและหวังดี น่าขอบใจที่เธอให้บทเรียนนี้ นี่หรือคือการตอบแทน ของคนที่รักและไว้ใจ หรือว่าเป็นวิธีที่เธอคุ้นเคย ยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความรัก หากเราหยุดพัก หยุดฟังเสียก่อน ก็รู้ว่าเราไม่ยืนอยู่เดียวดาย ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมาย ที่ในทุกครั้งเรานึกถึงเมื่อไหร่ ก็ไม่รู้จะขอบคุณมันยังไง จะมีเธอบนทางเดินเคียง และมันจะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน ไกลแค่ไหนทำให้เราเติบโต และมันจะรู้ว่ารักเป็นไง จะมีเธอบนทางเดินเคียง และมันจะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน ไกลแค่ไหนทำให้เราเติบโต และเราจะรู้ว่ารักเป็นไง จะมีเธอเป็นทางเดินเคียง และมันจะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน ไกลแค่ไหนทำให้เราเติบโต มันจะรู้ว่ารักเป็นไง จะเสียเวลาทำไมต้องพูดอะไรให้เหนื่อย ก็